بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องครับ วันนี้ <coughs> อยากจะอธิบาย ถึง สัญลักษณ์หนึ่งที่เขียนอยู่ในกุรอานรอซัมอุสมานี นั่นก็คือ วงกลมตัวเนี้ย เขียนอยู่บนฮุรุฟมัด นั่นก็คือ อะลิฟ วาวยา นะ อักษร เครื่องหมายวงกลม เขียนอยู่บน อะลิฟ หรือวาวหรือยาก็แล้วแต่ ถ้าเป็นวงกลม ให้พวกเราจำไว้ว่า อักษร อะลิฟวาวยา หรือฮุรุฟมัดฮุรุฟที่ทำให้อักษร อ่านยาวนั้น ถ้ามีวงกลมปุ๊บ แสดงว่า จุดนั้นจะต้องอ่านสั้นไม่ทำให้อ่านยาว วงกลมตัวนี้เขียนบนอะลิฟหรือวาวหรือยาเขียนอยู่บนฮุรุฟมัดทำให้ฮุรุฟมัดนั้นไม่ทำงานนะก็คืออ่านไม่ยาว อ่านไม่ยาวมาดูตัวอย่าง เนี่ย <coughs> อะลิฟตัวเนี้ยมีวงกลมอยู่ด้านบนพี่น้องเห็นไหมไม่ทราบ อะลิฟตัวนี้ ขยายหน่อย อะลิฟตัวนี้นะลามแล้วก็อะลิฟตัวนี้มีเขียนวงกลมสัญลักษณ์วงกลมอยู่ด้านบน เมื่ออะลิฟตัวนี้มีวงกลมปุ๊บ อะลิฟตัวนี้ไม่ได้ทำให้ลาตัวนี้อ่านยาว นะ มันไม่ทำหน้าที่เป็นฮุรุฟมัด ไม่อ่านยาว <coughs> เพราะฉะนั้นตรงนี้อ่านว่าซาลาซิลาวะ ซาลาซิลาวะอัล ไม่อ่านว่าซาลาซิลาวะอัล ไม่ยาว <coughs> ถ้าจะให้เปรียบเทียบก็คือเปรียบเทียบกับอาลิฟที่ตามหลังนาตัวนี้ ตามหลังนาตัวนี้อาลิฟไม่ได้เขียนวงกลมตัวนี้ทำหน้าที่เป็นฮุรุฟมัดอ่านยาวยาวสอง นะอันนี้อ่านว่าอาตดนา อาตดนาแต่ตรงนี้อ่านว่าซาลาซิลาวะอัล ลาตรงนี้อ่าน สั้น เพราะฉะนั้นในตัวอย่างในซูเราะห์อัลอินซานนะ ตรงนี้ต้องอ่านว่า อินนาอาตดนาลิลกาฟิรีนซะลาซิลวะอักลาลัววะซะอีรอ นูนซับดู หน่วงเสียงเยอะๆนามีเครื่องหมายให้อ่านยาว นะยาวเพราะว่าเจอกับฮัมซะห์ อินนา อาตดนาอาตดตดดาลเป็นกอลกอละ อินนาอาตดนาลิลกาฟิรีนะ นาตัวนี้อ่านยาวสองเพราะว่า อาลิฟไม่ได้มีวงกลม อินนา อาตดนาลิลกาฟิรีนซะลาซิลวะอักลาลัววะซะอีรอ วะอั วะอัลาลานี่ลายาวเพราะว่ามีอาลิฟเล็ก เลา หน่วงเสียงเพราะเป็นอีเดกอมเจอ ตันวีนเจอกับวาว วะอักลาลาวะซะอีรอ หยุดด้วยฟัตฮะตัยต้องหยุดยาว มาดู ตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างต่อไปอาลิฟตัวนี้ มี อาลิฟตัวนี้มีวงกลมอยู่ด้านบน ก็ไม่ได้ทำหน้าที่ใดๆเลยนะ ส่วนที่เราอ่านยียาวเพราะว่ายาตัวนี้ ทำให้อ่านยียาว วะจีอะยะมะอิซิม บิญะฮันนัม วะจีอะเยามะอิซิมบิญะฮันนัม ยะมะอิซิ ยะตะซักกะรุลอินซานุวะอันนาละฮุซซิกรอ พี่น้อง ผมก็อธิบายไปแล้วในเล่ม4เล่ม5เรื่องหน่วงเสียงนะ ถ้าเจอมีหางห้อยลงอย่างนี้ มันจะอยู่คู่กับสระ ฟัตฮะ กัสรอหรือดัมมะก็แล้วแต่ ให้เรา สังเกตให้ดีแสดงว่าด้านหลังถัดจากเขาเนี่ย ถัดจากเครื่องหมายมีมเล็กๆเนี่ยจะต้องเป็นตัวบาเพราะฮุกกลมตรงนี้คืออิกลาบ ในรอซัมอุสมานีเขาจะเขียนสระแค่อันเดียวแล้วก็ใส่มีมหางห้อยลง ตามหลังด้วยบาฮุกุมอิกลาบในรอซัมอุสมานีนะ จะเขียนอย่างนี้ ให้หน่วงเสียงวะจี อะเยามะอิซิม บิญะฮันนัม ยะมะอิซิ ยะตะซักกะรุลอินซานุวะอันนาละฮุซซิกรอ ต่อไปในนัดในตัวที่3เนี่ย เครื่องหมายวงกลมอยู่บนตัวยา ด้านหน้าของเครื่องหมายของยาที่มีเครื่องหมายวงกลมเนี่ยมีฮัมซะห์เป็นสระกัสรอ ปกติถ้าไม่มีวงกลมตรงนี้จะต้องอ่านยาว ว่ามาลาอีฮี อีฮีถ้าไม่มีวงกลม แต่เนื่องจากตรงนี้ยาฮุรุฟมัดยาเนี่ยมีวงกลมอยู่ข้างบน มันไม่ทำหน้าที่เป็นฮุรุฟมัดไม่อ่านยาวไม่อ่านยาวอ่านสั้น อิลาฟิรเอานะวะมะลาอิฮี วะมะลาอิฮี อีฮีอีอ่านสั้น อิลาฟิรเอานะวะมะลาอิฮี ฮีอ่านยาวเพราะว่ามียาเล็กตามหลัง อิลาฟิรเอานะวะมะลาอิฮีฟัสตักบารูวะกานูกอมันอาลีน กอมันอาลีน กอมันอาฟัตฮะตัยตามหลังด้วยไอน์ เป็น อิซฮาร์ไม่หน่วงเสียงอ่านชัดเจนเกามันอา อิลาฟิรเอาอิลาฟิรเอานะวะมะลาอิฮีฟัสตักบารู วะกานูกอมันอาลีน ต่อไปตัวอย่างนี้ <coughs> วงกลมอยู่บนตัววาว <coughs> วาวตัวนี้ถ้าหากว่ามีวงกลมอยู่ข้างบน ก็ไม่อ่านยาวไม่ทำให้อ่านยาว นะปกติได้เราเปรียบเทียบเนี่ยนูนตัววาวตัวเนี้ย วาวตัวนี้ไม่มีวงกลมตรงนี้ต้องอ่านยาว เพราะเป็นฮุรุฟมัดต้องอ่านยาวแต่ถ้าหากว่ามีวงกลมอ่านสั้น ตรงนี้อ่านว่ายุมินูนะนูนะ เพราะว่าวาวไม่มีวงกลมเป็นฮุรุฟมัดในรอซัมอุสมานี อักษรอาลิฟวาวยา ที่ทำหน้าที่เป็นฮุรุฟมัดที่ทำให้อ่านยาวนั้น จะไม่เขียนเครื่องหมายใดๆไม่เขียนเครื่องหมายสุกูล แล้วก็ไม่มีวงกลมด้วย ถ้ามีวงกลมแสดงว่าอ่านสั้น <coughs> อัลลซีนอาตัยนาฮุมุลกิตาบะยัตลูนะฮูฮักกะติลาวะติ ยัตลูนะฮูฮูยาวเพราะว่ามีวาวเล็กครับตามหลัง อัลลซีน อ่านยาว อัลลซีนอาตัยนาฮุมุลกิตาบะยัตลูนะฮูฮักกะติลาวะติ ฮักกะติลาวะติฮิอุลาอิกะยุมินูนบิ อู ไม่ใช่อู อุลาอิกะยุมินูนบิ วะมันยักฟุรบิฮิฟะอุลาอิกะฮุมุลคอซิรูน ฟะอุลา อูสั้นนะ วาวมีวงกลม ฟะอุลาอิกะฮุมุลคอซิรูนคอซิรูน นี่คือ ฮุรุฟมัดอลิฟวาวยา มีวงกลมอยู่ด้านบน ไม่ทำให้ อ่านยาว นะ ในตอนถัดจากนี้ผมจะอธิบายเกี่ยวกับ ถ้าหากว่าบนอลิฟ มีเครื่องหมายวงรีและจะเป็นยังไง นะ ก็ในตอนนี้ก็12 นาทีก็หยุดแค่นี้ก่อน แยกออกเป็นอีกตอนหนึ่งก็คือเครื่องหมายวงรีอยู่บนตัวอลิฟหมายความว่าอย่างไร ก็ หวังว่าคงจะติดตามในตอนต่อไป วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์